เราทุ่มทุกอย่างแล้วเพื่อจะทำ
แอดมินก็อนุมัติจนแขนลอยพี่น้องเลย
แอดมินกับพ่อแอดมินจะเบิ้งอ้ายคอยที่ละ
นอนประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่แหละ
เบิ้งอ้ายคอยที่ละ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนนะคะ
ค่ะ
อยู่กับพี่เอนะคะ พี่น้อง
แอดมินก็อนุมัติจนตาตู
แอดมินจนตาตูนะคะ แอดมินบ่ได้นอนเลยกับทีมงาน costume กับ บ่ได้นอนคือกัน น้องนนท์มาเร็ว อยู่กับน้องนนท์นะคะ
ที่เอ็ดงานต่างๆ
create งานต่างๆ พี่น้องก็คือว่าแต่
สุดแรงเบิดทุกแผนกแหละ
ทุ่มทุกคนนั่นแหละ ทุกแผนกเบื้องที่ลาที่อยู่ข้างหลังคุณ พ่อกับแม่อยู่ข้างหลังนะครับพี่น้อง
นั่งขมอขแม่อยู่บัดนี้เอ้า
นั่งคอมอคอแม่อยู่ในจะทีมงานทุกคนนั้นเราเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างแต่ก็ไม่เป็นไรอะเนาะ ที่เริ่มไม่ค่ะพี่น้องก็คือแบบว่า ในเมื่อมันเป็นแบบว่ากฎเนาะ กฎของ เพิ่นประกาศออกมาว่าห้ามชุมนุมกัน
จ้าเกินหาคน
เกิน5 คนเขาก็เลยแบบว่า
เฮาก็บ่ได้กินหยังเนาะพี่น้องเฮาอยู่นำกันแต่ใดอะนะเฮาบ่ได้ไปไส
แม่นเขาบ่ได้คิดอีหยังเขาบ่ได้ไปใส่เพียงแต่ว่าเขาบอกว่า เราทุ่มทุกอย่างแล้วเพื่อจะ ทำ
แอดมินก็อนุมัติจนแขนลอยพี่น้องเลย
แอดมินกับพ่อแอดมินจะเบิ้งอ้ายคอยที่ล่ะ
นอนประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่แหละ
เบิ้งอ้ายคอยที่ล่ะ
ยังโยม
มันหยังโยม สุดนี่ห้ามถอดเด้อหอนมืออื่นเสาเด้อบ่าวนอนนา
โอ้ยบิณฑบาตพอดีละ
บิณฑบาตพอดี
สิใส่บาตร
บิณฑบาตจังไดเมื่อกี้ตำรวจเที่ยวไปอยู่เมื่อกี้นี่
พี่น้องพี่น้องอย่า แต่ฝากขอโทษพี่น้องเด้อทั้งบอสกับบอสทั้งสองขอโทษแล้วล่ะ
แต่ก็ผู้ใดซื้อตัวก็ได้ทำบุญนะพี่น้องก็ทำบุญต่อคือเก่าบ่ได้นั่น
นะคะ ผู้ใดซื้อตั๋วก็ได้ทำบุญแต่ เขาสิได้เอาเงินไปทำบุญคือเก่านะคะพี่น้องเขาบ่ได้เอาไปหยังเขาบ่ได้ว่าเขาสิเอาไปเล่นไปหัวมันบ่ล่ะพี่
แล้ว
โรงพยาบาลสนามอยู่แถวนี้จะไปบริจาคเพิ่น
ก็พูดอยู่ในกลุ่มแล้วก็อยู่หั่นเดี๋ยวเขาคือเก่า
แม่น แม่น
จัดเต็มที่ค่ะถ้าแสดงได้ก็เต็มที่กว่าเดิมอีกมั้งนั่นถ้ามัน
เต็มที่ก็เดิมแล้วก็มันสิ
<laughs> หมดไปก่อน
เฮาซ้อมได้ส่ำนี้เป็นหยังเฮาสิซ้อมอีกบ่ได้
ว้ายดีกว่านี้แล้วเพิ่มโจ้ไปอีก
ดีก็หนีพูดนะคะ โอ้ย เสียใจจังเลยอ่ะนี่แต่ก็
อนุมัติจาก FC เขาใส่สุคนน่ะนะเฝ้าส่งลิงส่งลิงบัดสุดท้ายเล่นบ่ได้กันเลยเบิดแฮงคือกันล่ะ
อีหลีอีหลีพี่น้องแล้วก็ทีมข่อยก็แต่งหน้าตั้งแต่
เออ
8 โมงเช้า7 โมงเช้า8 โมงเช้านะคะเก้าผมนี่ลุกขึ้นมานี่ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังบ่ได้คิดว่าบ่ได้เสียดายเด้พี่น้องแต่เราก็อยากให้ FC ได้เห็นเนาะแต่มันก็
ทำตามกฎบ้านเมืองนั่นแหละค่ะพี่น้อง
เฮ็ดบ่ได้ ทำตามกฎบ้านเมืองเพราะว่าเพิ่น
ไปก่อนก็ได้
เฮ็ดมาจังซี่เนาะ
จ้าต้องเสียฟังเพิ่นน่ะ
เสียฟังถ้าเราบ่เชื่อฟังเพิ่นก็ มันเป็นช่วงโควิดนำเนาะพี่น้อง สถานการณ์บ้านเมืองมันบ่ดี แต่ก็ขอโทษนะคะ ขอโทษ FC ขอโทษ FC สุผู้สุคนเด้อ มันว่า FC ของพี่เอ FC ของแค่ทีมงานของแสง
แสงทองฟินแลนด์นี่นะ
นะคะ สักวันฟ้าก็มีตาอีก
จ้า
ที่จะให้เราได้ทำนะคะพี่น้อง
ก็ถือว่าร่วมทำบุญกับพี่น้องเงินที่โอนมา
แม่น แต่
ส่วนไลฟ์สดก็รอเบิ่ง
แม่นค่ะ โอ้ยเนาะ
จ้า
เบิ่งติล่ะ พี่เอก็เตรียมชุดเตรียมเอยไว้แล้ว
ต้องลุ้น เฮ้ย ลุ้นรอบหน้าโลดจ้า
มาดามจุนก็เตรียมป้อนงามๆ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็กะโปะค่ะ <laughs> บ่ได้ว่าล้มละลายเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าล้มละลาย เราไม่ได้ล้มละลายนะ เพียงแต่ว่าเราทำตามกฎนะคะ ตามกฎนะคะ
ไปใส่ชุดนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเต้นให้ดูหนึ่งเพลงเด้อ เพราะว่า
เบิ่งติล่ะ
ให้พี่น้องบ่ยอมให้
โอ้ย มีเจ้าเนาะ
เมื่อยกับพี่เอนำ เพราะว่าพี่เอกอะ
เบิดแฮงเลย
เบิดแฮง เบิดแฮง
อยากให้ FC ได้เบิ่งมื้อนี้ เพราะว่าตั้งใจกัน
ตั้งใจ ตั้งใจ
เลย ทุกแผนก ทุกอันนี้แล้วตั้งใจ
แม่น
อยากให้เขาทันกันกะเร่ง พากันเร่งเร่งเร่ง เบิ่งย้อนเขา
จนบอสยอมไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกเครื่องหนึ่ง
สี่เครื่อง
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 นะคะ น่าจะเป็นว่าพี่แอนอีก
มันน็อก
แล้วก็ขอบคุณ FC แม่หมวยนะคะ มาลัยออนไลน์ที่มอบมาให้เด้อแม่เด้อ แม่น ก็อยู่นี่ล่ะค่ะ ให้ทีมงานคอสตูมก็อยู่นี่ล่ะค่ะ มันว่าจะให้ทุกๆคนนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่จังใดก็สิเอาไว้ใส่มื้อใดที่เฮาต้องไลฟ์นะคะพี่น้อง เฮาสิบ่เอาไว้ใส่ เฮาสิแขวนไว้แหละค่ะพี่น้องนะคะ ถอนหายใจ เฮาสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้พี่เอ
เขาก็อยากจะกินข้าวแม่ ก็กินข้าวปัด
แยก นิดนึง แยกย้ายกันกินข้าวนะคะพี่น้อง เบิ่งชุดมาดามจุนติล่ะ ลายเสือแม่เสือสาว แม่เสือสาวดาวยั่วนะคะ บ่เป็นหยัง
บ่ได้ใช้แสงเลย
บ่ได้
โอ้ย
มันจะมีรอบหน้าอยู่ เราไม่แคร์นะจ๊ะรอบนี้ FC อย่าฝ่าลืมกันนะคะพี่น้อง นะคะ โอเคไปแล้วนะคะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเขาจะขอไปถ่ายคนอื่นบ้าง เบิ่งคุณพ่อคุณแม่ติล่ะ เพิ่นกำลังไลฟ์สด ให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งติล่ะ คุณแม่อาม
โอ้ ตื่นเบิด
โอเคนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเพิ่งเจอกันไลฟ์สดครั้งหน้านะพี่เนาะ
จ้า
โอเคไปแล้วนะครับพี่น้อง
ค่ะ
น้องตุ้ยนะคะ
ให้คุณตัว
บ่ฮะ ที่มันเห็นกระโปรงน้องเคสไง
สวัสดีครับ
กลัวมันเห็นกระโปรงน้องเคส
โอ้ย ถ่ายรูป ส่งผมนี่
แม่
โอ้ย บ่ได้เกิดเลยลูกสาว
กำลังสิได้เกิด
บ่ได้เกิดเลย
แม่ มึงนี่แหละ แม่แอนอุตส่าห์ว่าจูน จูนต้องเกิด
ใช่ จูนต้องเกิด
แต่จูน
สกัดดาวรุ่งค่ะ
สกัดดาวรุ่ง แต่ก็บ่เป็นหยังแม่ เฮาก็บ่เป็นหยัง ทีมเรามันเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวจะเหมาหลังไมค์นะ
ค่ะ
โอเคนะครับ
อะไร
เอาผ้าสบายดิ
เบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง เหลือแต่ความว่างเปล่าเฮา
ตำบักหุ่งพริก 100 เม็ด แก้ช้ำใจ
แต่เฮาก็บ่เป็นหยังติ๊ก บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไร น้องเอม สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ ช่องมาดามจูนนะคะ
นะคะ
ตำบักหุ่งค่ะ
สาวงามนะคะ แต่เฮาก็บ่เป็นหยัง เฮาก็กินบัดนี้เฮา กินอย่างเดียวแม่นบ่เฮ้ย กินนะ
แต่งตัวกินบัดนี้
แต่เราก็ไม่ได้เสียใจ เพราะว่าขอบคุณ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ ที่ขอโทษซะ
ก็ขอโทษ FC เนาะ ก็หวังว่า FC สิเข้าใจเนาะ
เขาเจ้าเข้าใจ เขาเจ้าให้กำลังใจเฮาเบิดนั่นแหละ คนที่เข้าใจเฮานะคะ
อันนี้เฮาก็บ่ได้ฮู้มาก่อนเนาะ
เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์บ้านเมืองที่บ่ดี อยู่ไสกะยาคือกัน แม่นบ่ล่ะ แต่เราเตรียมพร้อมที่สุดอะเนาะ ครั้งนี้เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง
ทุกคนในทีมงานเตรียมพร้อม
แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะ ตำต่อไป โอเคนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวสิได้ในไลน์ยืนค่ะ เดี๋ยวแม่น
ก็ยังให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังให้เหมือนเดิมนะคะ ของแม่ติ๋มนะคะ แม่แอน
อาจารย์ตัวแล้วมีอีกอยู่
อันนี้ขอบคุณแม่ติ๋มเนาะแม่เนาะ
ค่ะ พี่น้องหุ่นแน่น
แม่
ให้ถือแน่ แบ่งให้ถือแน่
แบ่งให้ถือแน่ผู้ละพวง อันนี้จะเป็นทีมงานของไอซันนะคะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณ อันนี้ของใครแม่
อันนั้นของไอ้คอนวอยจ้ะ
ของใคร
ของแม่ติ๋มเบล
ของแม่ติ๋มเบลเยียมนะคะ
ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ
นะคะ พ้อกันอยู่ดอกเนาะ
โอ้ย แค่นี้ก็ดีใจน้ำตาไหล
นะคะ
อันนี้ผมกินเป็นอาทิตย์เลยครับ
เออ กินไปอ้าย นี่ละค่ะ อยู่เคียงข้างกันไป เอา
ขอบคุณแม่นะครับ
ครับ อยู่คือเก่าเหรอครับ จังได๋ก็อยู่มาคือเก่าครับแม่ครับ
แม่นบ่
ครับผม
คิดฮอดเนาะ
ครับผม ได้แล้ว
อาจารย์ตัวแล้ว
ได้แม่
ขอบคุณ ขอบคุณคุณแม่นะครับ
ครับผม
ขอบคุณแม่ติ๋มเบลเยียมนะคะ แม่ติ๋มเบลเยียม
น้องเตยอยู่ไสเหรอ
แจ้งใช่
บ่เป็นหยังจ้า หาคือเก่ามันมา
ตรงนี้นะพี่น้อง บ่ได้แสดงกันยังได้เงินคือเก่า
ใครที่อยากซื้อบัตรก็ซื้อต่อเนื่องได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะไลฟ์ให้ดูเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นวันไหนเดี๋ยวเราจะมาแจ้งอีกครั้งนะคะ 18,000 คนตอนนี้
เบิ่งติล่ะ ทีมงานคอสตูม แม่ แม่ ทีมงานคอสตูมเบิ่งติล่ะ แม่ซีรีส์นะคะ แอน แอน สวัสดีค่ะ เบิ่งติล่ะ มีกรอบ แม่ปอนะคะ อุตส่าห์แบบว่าไลฟ์ศีรษะ
หรือเป็นเพราะว่าแม่ปอแต่งชายเหรอ
อาจจะแม่น
ปกติแม่ปอแต่งหญิง แต่งหญิงแสดงเนาะ รอบนี้แต่งชาย
หรือเป็นเพราะฉันวะ
ไม่รู้ ไม่เป็นเพราะอะไรค่ะทุกคน เป็นเพราะ พ.ร.ก. ฉุกเฉิน
เขาประกาศมาเมื่อวานนะเนาะ
ใช่ ถ้าเราทำไปแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหามันก็
ก็สิแย่ลงไปอีก
ผลกระทบในภายภาคหน้านะคะ ก็คือเฮาแฮงสิเฮ็ดยากขึ้นกว่าเก่า
เฮาก็เลยเชื่อฟังเพิ่นก่อน
แม่นค่ะ แล้วก็เราก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าให้คำสัญญาเลยว่า ถ้าไลฟ์ได้เมื่อใดพี่น้อง จัดเต็มกว่าเก่าแน่นอน
ปังแน่นอนค่ะพี่น้อง
จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอนพี่น้องนะคะ แล้วก็สำหรับบัตรที่ซื้อเข้ามากับ ใครที่ต้องการที่จะได้เงินคืนก็แจ้งไปทางเพจได้นะคะ แม่แพรวกับพ่อบิ๊กบอกว่ายินดีคืนเงินให้นะคะ ส่วนคนที่ไม่ต้องการเงินคืนแล้วก็กลุ่มที่ 15 เราก็ยังมีต่อไปนะคะ แต่ว่ายังให้กำหนดไม่ได้ว่าแสดงวันไหนนะคะ แต่ยังไงก็ในคอมเมนต์หรือว่าไลฟ์สดคุณพ่อก็มีแต่แบบให้กำลังใจ
แม่น เขาเจ้าให้กำลังใจ เอาไว้หั่นละเงิน
แม่น
บ่เป็นหยัง บ่ต้องคืนดอก เอาไว้หั่นละ
อยากฝากบอกคนได้ว่าพี่น้อง เงินที่ซื้อตั๋วมาถึงมื้อนี้บ่ได้แสดง ก็หมายว่าเงินของพวกคุณจะสูญเปล่าเด้อพี่น้อง ในไลฟ์สดรอบหน้า ไม่ใช่รอบหน้า รอบนี้แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ก็ต้องมีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเงินในส่วนนี้เพิ่นก็จะไปเฮ็ดบุญนำ
แม่นค่ะ
เกี่ยวกับโควิดนะคะ
เกี่ยวกับโควิดนะคะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ ให้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมอบให้กับพวกเราเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ถ้าบ่มี FC ยืนเคียงข้างเฮาก็บ่มีมื้อนี้คือกันนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจและกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง
จริงๆ แต่ว่า FC ทุกคนเข้าใจ
โอเคนะคะ ขอบคุณคนที่เข้าใจพวกเขานะคะ ไปแล้วนะคะพี่น้อง ฝากช่องของช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ แล้วก็จูนชาแนลด้วยนะคะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ แล้วก็ทีมงานของแสงทองฟินแลนด์นะคะ บ๊ายบาย